การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวชาวนาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีพ่อคำและแม่ลินเป็นสองสามีภรรยาที่ขยันขันแข็งและมีความสุขพวกเขามีลูกชายสองคนซึ่งเป็นดั่งดวงใจคนโตชื่อว่านพัฒน์ส่วนคนเล็กชื่อว่าธีรเดชทั้งสองพี่น้องนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงทั้งในนิสัย และพฤติกรรม นภัสเป็นเด็กที่น่าภูมิใจในสายตาของพ่อแม่เขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความขยันขันแข็ง และมีความรับผิดชอบตั้งแต่อายุยังน้อยนภัสจะตื่นแต่เช้าไปช่วยพ่อคำดูแลควายที่เลี้ยงไว้และช่วยแม่ลินทำงานบ้านไม่เคยขาดเขายังตั้งใจเรียนหนังสือ และมีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านเสมอทุกคนในหมู่บ้านต่างยกย่องนภัสว่าเป็นเด็กดีที่น่ารักและน่าชื่นชมพ่อคำกับแม่ลินภูมิใจในตัวนภัสอย่างมากแต่พวกเขากลับไม่แสดงความรักหรือคำชมที่มากมายออกมาให้ลูกชายคนโตได้รับรู้ ธีรเดชลูกชายคนเล็กของครอบครัวมีบุคลิกที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงธีรเดชเป็นเด็กที่ร่าเริง และมีเสน่ห์เขามีรอยยิ้มที่ทำให้คนรอบข้างหลงรักตั้งแต่แรกเห็นแต่เขาก็มีนิสัยซนขี้เกียจและไม่ค่อยรับผิดชอบงานบ้านเขามักชอบเล่นมากกว่าทำงานและบางครั้งก็ดื้อดึงจนทำให้พ่อแม่ลำบากใจแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นพ่อคำและแม่หลินก็ไม่เคยตำหนิธีรเดชอย่างจริงจังเพราะพวกเขารู้สึกว่าเขายังเป็นเด็กที่น่ารักและต้องการความรักจากพ่อแม่ วันหนึ่งเมื่อตะวันเพิ่งขึ้นพ่อคำเตรียมพร้อมจะออกไปทำนาที่อยู่ท้ายหมู่บ้านนภัสก็รีบลุกจากที่นอนและตามพ่อไปด้วยอย่างไม่ต้องบอกกล่าวเขารู้ว่าพ่อจะต้องการความช่วยเหลือในการไถนาและดูแลควายธีรเดชตื่นขึ้นมาเมื่อแสงแดดส่องเข้ามาในห้องเขาลุกขึ้นอย่างช้าๆและเดินไปยังครัวที่แม่ลินกำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ แม่วันนี้พ่อกับนภัสไปทำนารอธีรเดชถามพลางหยิบข้าวเหนียวร้อนๆมาปั้นใส่ปาก ใช่จ้ะลูกพ่อกับนภัสไปทำนาแล้วแต่ลูกไม่ต้องห่วงหรอกนภัสเก่งอยู่แล้วแม่ลินตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน งั้นวันนี้ผมจะไปเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้านนะครับธีรเดชพูดพลางยิ้มสดใส ไปเถอะลูกแม่จะทำขนมไว้ให้กินตอนกลับมาแม่ลินพูดพร้อมลูบหัวธีรเดชเบาๆระหว่างที่นภัสทำงานหนักอยู่กลางทุ่งนาเขามองไปที่ท้องฟ้าสีครามและคิดถึงน้องชายเขาไม่เคยรู้สึกอิจฉาที่ธีรเดชได้รับความรักจากพ่อแม่มากกว่าตัวเองแต่ลึกๆในใจเขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพ่อแม่ถึงไม่แสดงความรัก และคำชมเชยให้เขามากเท่าน้องชาย เมื่อกลับถึงบ้านในตอนเย็นธีรเดชที่เล่นสนุกมาทั้งวันก็รีบวิ่งเข้าหาแม่ลินแม่วันนี้ผมกับเพื่อนได้ไปเล่นที่ลำธารด้วยละน้ำเย็นมากเลย ผมได้จับปลาได้ตั้งหลายตัวเขาพูดด้วยความตื่นเต้น ดีจังเลยลูกแม่ดีใจที่ลูกมีความสุขแม่ลินตอบพร้อมกับยิ้มกว้างและกอดลูกชายคนเล็กอย่างอบอุ่น ส่วนนภัสกลับเดินเข้ามาเงียบๆมือทั้งสองข้างเต็มไปด้วยคราบดินและเหงื่อที่ไหลลงมาเต็มใบหน้าเขาวางเครื่องมือทำงานลงแล้วมองไปที่แม่กับน้องชายที่กำลังหัวเราะกันอย่างมีความสุขเขารู้สึกเหนื่อยและเศร้าใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงนั่งลงที่มุมหนึ่งของบ้าน และคิดในใจว่า ไม่เป็นไรหรอกฉันทำเพื่อครอบครัว พ่อคำที่เพิ่งกลับมาจากนาเห็นลูกชายคนโตนั่งอยู่เงียบๆก็เข้ามาถามนภัสวันนี้เหนื่อยไหมลูก ไม่เป็นไรครับพ่อผมทำได้นภัสตอบด้วยรอยยิ้มเล็กๆพ่อคำพยักหน้าและตบไหล่ลูกชายเบาๆดีแล้วลูกพ่อภูมิใจในตัวเจ้า คำพูดของพ่อคำทำให้นภัสรู้สึกดีขึ้นบ้างแม้จะเป็นเพียงคำพูดสั้นๆแต่เขาก็รับรู้ได้ถึงความห่วงใยของพ่อแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับความรักอย่างเต็มที่เหมือนน้องชายแต่เขาก็รู้สึกถึงความภูมิใจที่พ่อมีในตัวเขา ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับนภัสนอนคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เขารู้สึกสับสนว่าทำไมพ่อแม่ถึงรักธีรเดชมากกว่าแต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าเขายังมีคุณค่าที่แท้จริงในสายตาของพ่อแม่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะทำดีต่อไป และไม่ยอมแพ้ต่อความรู้สึกเหล่านี้นภัสปิดตาลงและหลับไปด้วยความคิดคำนึงถึงอนาคตเขาไม่รู้เลยว่าความพยายามของเขาจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวนี้อย่างไร รุ่งเช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับเสียงนกร้องเจื้อยแจ้วที่ขับขานอยู่รอบๆหมู่บ้านพ่อคำตื่นขึ้นแต่เช้ามืดตามปกติเพื่อเตรียมตัวไปทำนาขณะที่แม่ลินกำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ในครัวนภัสก็ลุกขึ้นจากที่นอนอย่างกระฉับกระเฉงเขารีบล้างหน้าแปรงฟัน และเดินตรงไปที่คอกควายเพื่อเตรียมตัวออกไปช่วยพ่อทำนาอีกครั้ง เมื่อเขามาถึงคอกควายนภัสเห็นพ่อคำกำลังเตรียมเชือกผูกควายเขารีบเข้าไปช่วยพ่อทันที โดยไม่ต้องให้พ่อบอกอะไรนภัสจับเชือกอย่างคล่องแคล่วและพูดคุยกับควายอย่างอ่อนโยนจนสัตว์ตัวใหญ่เชื่องใจและเดินตามนภัสไปยังทุ่งนาอย่างง่ายดายนภัสลูกตื่นเช้าทุกวันและช่วยพ่อไม่เคยขาดพ่อภูมิใจในตัวเจ้าจริงๆพ่อคำพูดพร้อมกับตบไหล่ลูกชายเบาๆนภัสยิ้มรับผมอยากช่วยพ่อทำนาให้เสร็จเร็วๆครับ จะได้มีเวลาช่วยแม่ทำงานบ้านด้วย ขณะที่นภัสและพ่อคำกำลังทำนาอยู่ในทุ่งกว้างธีรเดชก็เพิ่งตื่นจากที่นอนอุ่นๆเขาลุกขึ้นมาพร้อมกับเสียงหาว และยืดแขนยืดขาอย่างเกียจคร้านจากนั้นก็เดินไปยังครัวที่แม่ลินกำลังเตรียมข้าวเช้าให้ครอบครัวอยู่ แม่ครับวันนี้ผมขอไปเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้านอีกนะครับธีรเดชพูดพลางหยิบข้าวเหนียวร้อนๆจากกระติบมาปั้นใส่ปาก แม่ลินยิ้มและตอบกลับด้วยความอ่อนโยนไปเถอะลูกแม่ทำขนมไว้ให้กินตอนกลับมาแล้วอย่าลืมกลับบ้านก่อนมืดล่ะ ธีรเดชยิ้มกว้างและรีบกินข้าวเช้าก่อนจะวิ่งออกจากบ้านไปพบเพื่อนๆอย่างมีความสุขทิ้งให้แม่ลินนั่งมองตามลูกชายคนเล็กด้วยรอยยิ้มแม่ลินรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เห็นธีรเดชมีความสุขเขาเป็นเหมือนแสงสว่างที่ทำให้ชีวิตของเธอสดใสแต่ขณะเดียวกันเธอก็ไม่ได้สังเกตถึงการละเลยความรู้สึกของณภัทรที่มักจะอยู่เงียบๆและทุ่มเทช่วยพ่อแม่ทุกวัน เมื่อตกเย็นณภัทรและพ่อคำกลับมาถึงบ้านหลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานทั้งวันณภัทรเต็มไปด้วยคราบเหงื่อและดินที่ติดตามตัว แต่ในใจเขากลับรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ช่วยพ่อทำนาจนเสร็จสมบูรณ์ขณะที่เขากำลังจะเดินเข้าไปในบ้านธีรเดชก็วิ่งกลับมาจากการเล่นทั้งวันใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนาน แม่วันนี้ผมกับเพื่อนไปจับปลาที่ลำธารได้ตั้งหลายตัวเลยครับธีรเดชพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเขาวิ่งเข้าไปกอดแม่ลินที่ยืนรออยู่ในครัว ดีจังเลยลูกแม่ดีใจที่ลูกสนุกนะแม่ลินตอบพร้อมกับยิ้มกว้าง และลูบหัวลูกชายคนเล็กเบาๆเธอพาธีรเดชไปล้างมือที่บ่อหน้าบ้าน และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ระหว่างมื้อเย็นณภัทรนั่งมองเหตุการณ์นี้จากมุมหนึ่งของบ้านเขารู้สึกปวดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าธีรเดชได้รับความรัก และการดูแลจากแม่อย่างมากมายขณะที่ตัวเขาเองกลับได้รับเพียงคำพูดสั้นๆจากพ่อเท่านั้นณภัทรรู้สึกว่าตนเองถูกมองข้ามแม้ว่าเขาจะพยายามทำดีและรับผิดชอบต่อครอบครัวมากแค่ไหนก็ตาม ในคืนนั้นหลังจากทานข้าวเย็นเสร็จณภัทร นั่งอยู่หน้าบ้านเพียงลำพังเขามองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวความรู้สึกของเขายังคงสับสนและขัดแย้งในใจเขารักพ่อแม่และน้องชายแต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกน้อยใจว่าความรักที่เขามอบให้ครอบครัวนั้น ไม่ได้รับการตอบแทนเท่าที่ควรณภัทรคิดในใจทำไมเราถึงไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่เหมือนธีรเดชเราทำผิดอะไรไปหรือเขานั่งอยู่เงียบๆทบทวนความคิดและความรู้สึกที่ขัดแย้งเหล่านี้แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่อยากทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงณภัทรจึงตัดสินใจเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ในใจ และตั้งปณิธานว่าเขาจะยังคงทำดีต่อไปไม่ว่าจะได้รับความรักหรือไม่ก็ตาม เช้าวันต่อมาณภัทรตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมุ่งมั่นใหม่เขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่ และไม่หวังอะไรตอบแทนจากพ่อแม่อีกต่อไปเขาเชื่อว่าความดีที่เขาทำจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนและมีคุณค่าแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความรักที่เขาโหยหาแต่ณภัทรก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนี้ แต่ในใจลึกๆนภัสก็หวังว่าสักวันหนึ่งพ่อแม่จะมองเห็นและยอมรับในความพยายามของเขาและความรู้สึกที่ขัดแย้งเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขด้วยความรักที่แท้จริงจากครอบครัว วันเวลาผ่านไปนภัสและธีรเดชโตขึ้นเรื่อยๆทั้งสองยังคงดำเนินชีวิตในแบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนภัสยังคงขยันขันแข็งช่วยพ่อทำนาและช่วยแม่ทำงานบ้านทุกวันส่วนธีรเดชยังคงเป็นเด็กที่สดใสชอบเล่นและสนุกกับเพื่อนๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องงานหรือหน้าที่ในบ้าน เช้าวันหนึ่งขณะที่นภัสกำลังจะออกไปทำนากับพ่อเหมือนเช่นทุกวันแม่ลินก็เรียกเขาเข้าไปหาพร้อมกับถุงอาหารและน้ำดื่มที่เตรียมไว้ให้นภัสวันนี้เจ้ากับพ่อคงต้องทำนากันทั้งวันแม่เลยเตรียมอาหาร และน้ำไปให้เอาไว้กินตอนพักนะลูกแม่ลินพูดพร้อมกับส่งยิ้มอ่อนโยนให้ลูกชายคนโตนภัสรับถุงอาหารจากมือแม่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นในใจแม้จะเป็นเพียงการกระทำเล็กๆแต่ก็ทำให้เขารู้สึกถึงความห่วงใยจากแม่ที่มีต่อเขา ขอบคุณครับแม่ผมจะดูแลตัวเอง และจะช่วยพ่อทำงานให้เสร็จเร็วๆครับนภัสตอบพร้อมกับยิ้มเล็กๆจากนั้นเขาก็เดินออกจากบ้านไปพร้อมกับพ่อคำทิ้งให้แม่ลินยืนมองตามลูกชายคนโตด้วยความรู้สึกปลื้มปริ่ม เมื่อทั้งสองมาถึงทุ่งนาพ่อคำเริ่มสอนนภัสเรื่องการไถนา และการดูแลพืชผลอย่างละเอียดแม้จะเป็นงานที่หนักและต้องใช้ความอดทนแต่ด้วยความรักในครอบครัวและความตั้งใจที่จะเรียนรู้นภัสจึงทำงานอย่างเต็มที่ และไม่เคยบ่นนภัสลูกทำได้ดีมากเจ้าช่วยพ่อได้เยอะเลยพ่อคำพูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจถ้าลูกทำต่อไปเรื่อยๆอีกไม่นานเจ้าก็จะเก่งไม่แพ้พ่อนภัสยิ้มและพยักหน้าขอบคุณครับพ่อผมจะพยายามเรียนรู้ทุกอย่างจากพ่อให้ดีที่สุด ระหว่างที่พ่อคำและนภัสทำงานอยู่ที่ทุ่งนาธีรเดชก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตื่นเต้นเพราะวันนี้เขานัดกับเพื่อนๆในหมู่บ้านไปเล่นที่ลำธารอีกครั้งเขารีบกินข้าวเช้าอย่างรวดเร็วและบอกลาครอบครัวก่อนจะวิ่งออกจากบ้านไปหาความสนุกสนาน ลูกจะไปเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหม แม่ลินถามขณะที่เห็นธีรเดชเตรียมตัวออกจากบ้าน ใช่ครับแม่วันนี้ผมกับเพื่อนจะไปแข่งจับปลาที่ลำธารกันผมต้องชนะให้ได้ธีรเดชตอบอย่างมั่นใจ แม่ลินหัวเราะเบาๆและพูดว่าเล่นให้สนุกนะลูกแล้วอย่าลืมกลับบ้านก่อนมืดล่ะ ธีรเดชพยักหน้าและวิ่งออกจากบ้านไปโดยไม่หันกลับมามองแม่ลินมองตามลูกชายคนเล็กไปด้วยรอยยิ้มแต่ในใจลึกๆเธอก็อดไม่ได้ที่จะห่วงนภัสที่ต้องทำงานหนักอยู่กลางทุ่งนา เมื่อธีรเดชมาถึงลำธารเขาได้พบกับเพื่อนๆที่กำลังรออยู่ทุกคนตื่นเต้น และเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งจับปลาในวันนี้เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยดังไปทั่วบริเวณลำธารธีรเดชและเพื่อนๆลงไปในน้ำเย็นๆและเริ่มการจับปลากันอย่างสนุกสนาน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มตกดินทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยจากการเล่นน้ำทั้งวันธีรเดชสามารถจับปลาได้หลายตัวและรู้สึกภูมิใจกับผลงานของตัวเอง วันนี้สนุกมากเลยเราคงต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วงธีรเดชพูดพลางหันไปหากลุ่มเพื่อนๆใช่กลับบ้านดีกว่าเพื่อนคนหนึ่งตอบและทุกคนก็เริ่มเก็บข้าวของแล้วเดินกลับหมู่บ้านไปด้วยกัน เมื่อธีรเดชกลับถึงบ้านเขาเห็นแม่ลินยืนรออยู่หน้าบ้านพร้อมกับรอยยิ้มแม่ครับวันนี้ผมจับปลาได้หลายตัวเลยเขาพูดด้วยความตื่นเต้น ดีจังเลยลูกแม่ภูมิใจในตัวลูกนะ แม่ลินตอบพร้อมกับกอดลูกชายคนเล็กอย่างอ่อนโยน ในขณะเดียวกันนภัส และพ่อคำก็เดินกลับมาจากทุ่งนาหลังจากทำงานหนักมาตลอดทั้งวันนภัสรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็ภูมิใจในตัวเองที่ได้ช่วยพ่อทำงานจนสำเร็จพ่อคำมองลูกชายคนโตด้วยความรู้สึกพึงพอใจเขาไม่พูดอะไรเพียงแค่ยิ้มและตบไหล่ลูกชายเบาๆเป็นการแสดงความขอบคุณ เมื่อทุกคนเข้ามานั่งในบ้านเพื่อทานมื้อเย็นนภัสนั่งมองธีรเดชที่กำลังเล่าเรื่องราวการจับปลาด้วยความตื่นเต้น และมีความสุขนภัสรู้สึกยินดีที่น้องชายได้สนุกสนานกับเพื่อนๆแต่ในใจเขาก็ยังคงรู้สึกว่าความพยายามและความเหน็ดเหนื่อยของเขาไม่ได้รับการใส่ใจอย่างที่ควรจะเป็น ระหว่างมื้อเย็นแม่ลินถามธีรเดชว่าวันนี้ลูกไปเล่นสนุกมากไหม มากเลยครับแม่ผมจับปลาได้หลายตัวและพวกเราก็แข่งกันว่าใครจะจับได้เยอะที่สุดผมชนะด้วยนะครับธีรเดชพูดด้วยความภูมิใจ แม่ลินยิ้มและตอบว่าเก่งมากเลยลูกแม่ดีใจที่ลูกสนุกจากนั้นเธอก็หันไปถามนภัสว่านภัสวันนี้ที่ทุ่งนามีอะไรมากไหมลูกนภัสตอบด้วยน้ำเสียงสงบงานเยอะครับแม่แต่ผมกับพ่อก็ทำได้จนเสร็จหมดแล้วครับ แม่ลินพยักหน้าดีแล้วลูกขอบคุณที่ช่วยพ่อทำนานะแม้ว่าแม่ลินจะกล่าวขอบคุณแต่คำพูดของเธอกลับฟังดูไม่เต็มใจเหมือนตอนที่พูดคุยกับธีรเดชนภัสสังเกตได้ถึงความแตกต่างนี้แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงแค่ยิ้มและก้มหน้ากินข้าวต่อไปอย่างเงียบๆในคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอนนภัสนอนคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้อีกครั้งเขารู้สึกเหนื่อยล้าไม่ใช่เพียงจากการทำงานหนักแต่จากความรู้สึกที่ถูกมองข้ามแม้ว่าเขาจะพยายามทำดีและช่วยเหลือครอบครัวทุกวันแต่ความรัก และความเอาใจใส่ที่เขาได้รับกลับน้อยกว่าน้องชายที่ดูเหมือนจะได้รับความสนใจและความรักมากกว่าเสมอ ณภัทรหันมองไปทางน้องชายที่นอนหลับสนิทอยู่ข้างๆเขายิ้มเล็กๆและคิดในใจว่าไม่เป็นไรหรอกฉันยังมีหน้าที่ของฉันที่จะต้องทำฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวไม่ว่าจะได้รับอะไรตอบแทนหรือไม่ก็ตาม ความคิดนี้ทำให้ณภัทรรู้สึกเข้มแข็งขึ้นแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าความรักที่เขาอยู่หาไม่ได้รับตอบแทนแต่ณภัทรก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เพราะในใจของเขาการทำดีและรับผิดชอบต่อครอบครัวคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดแม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดในใจแต่เขาก็พร้อมที่จะยอมรับและเดินหน้าต่อไป วันเวลาผ่านไปฤดูเก็บเกี่ยวมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่ณภัทรและธีรเดชอาศัยอยู่เต็มไปด้วยความคึกคักเสียงคนงานเก็บเกี่ยวข้าวดังไปทั่วทุกทุ่งนาทุกคนต่างช่วยกันทำงานเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตที่พวกเขาลงแรงปลูกมาตลอดทั้งปีในทุ่งนาของพ่อคำก็เช่นกันณภัทร และพ่อคำทำงานกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวให้ทันฤดูกาล แต่ในปีนี้ณภัทรรู้สึกว่าการทำงานหนักกว่าที่เคยเป็นมาด้วยจำนวนข้าวที่มากขึ้น และพื้นที่ทุ่งนาที่กว้างขึ้นเขาและพ่อคำต้องทุ่มเทกำลังและความพยายามอย่างมากเพื่อให้เก็บเกี่ยวเสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดเวลา ในเช้าวันหนึ่งขณะที่ณภัทรกำลังช่วยพ่อคำมัดข้าวเป็นกองกองเพื่อนำไปเก็บในยุ้งข้าวเขาสังเกตเห็นพ่อคำมีสีหน้าเคร่งเครียด และดูอ่อนล้ามากกว่าทุกวันพ่อคำพยายามทำงานต่อไปอย่างไม่ย่อท้อแต่การเคลื่อนไหวของเขากลับช้าลง และไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิม พ่อครับท่าทางพ่อไม่ค่อยสบายหรือเปล่านภัสถามด้วยความเป็นห่วง พ่อคำพยายามยิ้มให้ลูกชายและตอบกลับด้วยเสียงเหนื่อยๆไม่เป็นไรหรอกนภัสพ่อแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยเราต้องรีบเก็บเกี่ยวข้าวให้เสร็จก่อนฝนจะตกลงมาอีกณภัสรู้สึกกังวลในใจแม้พ่อจะพูดเช่นนั้นแต่เขาก็เห็นได้ชัดว่าพ่อคำกำลังฝืนทำงานทั้งที่ร่างกายไม่พร้อมด้วยความรักและความกตัญญูต่อพ่อนภัสตัดสินใจที่จะช่วยพ่อให้มากขึ้นเขารับผิดชอบงานหนักๆเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการยกข้าวขึ้นไปบนเกวียนหรือการมัดข้าวเป็นฟ่อนใหญ่ๆพ่อครับให้ผมทำงานส่วนนี้เองดีกว่าพ่อพักผ่อนสักครู่นะครับณภัสพูดพร้อมกับหยิบฟ่อนข้าวขึ้นไปบนเกวียนโดยไม่รอคำตอบจากพ่อ พ่อคำมองลูกชายด้วยความภาคภูมิใจแต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเป็นห่วงณภัสเจ้าทำงานหนักมาตลอดถ้าเหนื่อยก็พักบ้างเถอะณภัสส่ายหัวเล็กน้อยและตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมไม่เป็นไรครับพ่อผมอยากช่วยพ่อให้มากที่สุดเราจะได้กลับบ้านเร็วๆและไม่ต้องกังวลเรื่องฝนที่จะตกลงมา พ่อคำได้แต่พยักหน้าและนั่งพักผ่อนที่ใต้ต้นไม้ข้างทุ่งนาเขามองลูกชายที่ทำงานหนักด้วยความทุ่มเท และรู้สึกชื่นชมในความขยันขันแข็งของณภัสแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกผิดที่ปล่อยให้ลูกชายต้องรับภาระหนักเพียงลำพัง ขณะที่ณภัทรกำลังทำงานอย่างต่อเนื่องธีรเดชก็กลับมาจากการเล่นกับเพื่อนๆเขาเดินผ่านทุ่งนาของครอบครัว และเห็นพ่อคำนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ธีรเดชรีบวิ่งเข้ามาหาพ่อด้วยความดีใจ พ่อครับวันนี้ผมกับเพื่อนๆไปเล่นที่ลำธาร และจับปลาได้เยอะมากเลยครับธีรเดชพูดด้วยน้ำเสียงสดใสเขานั่งลงข้างพ่อและเริ่มเล่าเรื่องราวการจับปลาของเขาอย่างตื่นเต้น พ่อคำยิ้มเล็กๆและลูบหัวลูกชายคนเล็กเบาๆดีจังเลยธีรเดชพ่อดีใจที่ลูกสนุก ในขณะเดียวกันณภัทรยังคงทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเขาได้ยินเสียงน้องชายพูดคุยกับพ่อที่อยู่ไม่ไกลจากเขาแต่เขาไม่สามารถหยุดพักเพื่อเข้ามาร่วมสนทนาได้ณภัทรรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่เริ่มเข้ามาในร่างกายแต่เขาก็ยังกัดฟันทำงานต่อไปโดยไม่แสดงอาการเหน็ดเหนื่อยให้พ่อเห็น เมื่อตกเย็นณภัทรและพ่อคำจึงได้กลับบ้านธีรเดชวิ่งนำหน้ากลับไปก่อนพร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขเมื่อมาถึงบ้านธีรเดชก็รีบเข้าไปเล่าเรื่องราวของเขาให้แม่ลินฟังเช่นเคย แม่ครับวันนี้ผมจับปลาได้หลายตัวและแข่งชนะเพื่อนด้วยธีรเดชพูดอย่างภาคภูมิใจ แม่ลินหัวเราะเบาๆและกอดลูกชายคนเล็กเก่งมากเลยลูกแม่ดีใจที่ลูกสนุกณภัทรที่เดินเข้ามาในบ้านหลังจากพ่อคำรู้สึกเหนื่อยจนแทบจะหมดแรงเขานั่งลงที่พื้นอย่างเงียบๆพยายามรวบรวมกำลังเพื่อที่จะไม่แสดงอาการอ่อนล้าให้แม่เห็น แม่ลินสังเกตเห็นณภัทรนั่งเงียบๆและเดินเข้ามาหานภัทรลูกเหนื่อยมากไหมวันนี้ เธอถามพร้อมกับส่งยิ้มอ่อนโยนให้ลูกชายคนโต ไม่มากครับแม่ผมทำงานเสร็จตามที่พ่อบอกแล้วณภัทรตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆเขาไม่อยากให้แม่เป็นห่วง แม่ลินพยักหน้าดีแล้วลูกขอบคุณที่ช่วยพ่อทำนานะจากนั้นเธอก็หันกลับไปดูแลธีรเดชที่ยังคงพูดคุยอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับการจับปลาของเขาณภัทรนั่งมองภาพนี้อย่างเงียบๆเขารู้สึกปวดร้าวในใจที่ความเหน็ดเหนื่อยและความเสียสละของเขาไม่ได้รับการยอมรับหรือเห็นคุณค่าอย่างที่เขาหวังแม้ว่าแม่จะขอบคุณเขาแต่คำพูดของเธอกลับฟังดูเฉยๆไม่เหมือนกับความรัก และความเอาใจใส่ที่เธอมอบให้กับธีรเดช ในคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอนณภัทรนอนคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้อีกครั้งเขารู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจความรู้สึกที่ถูกมองข้ามและไม่ได้รับความรักที่เขาโหยหาทำให้เขาท้อแท้แต่ในใจลึกๆณภัทรก็ยังคงยืนยันในความตั้งใจที่จะทำดีเพื่อครอบครัวแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความเหงาอย่างไรเขาก็จะไม่ละทิ้งหน้าที่ของตัวเองณภัทรหันมองไปทางธีรเดชที่นอนหลับสนิทอยู่ข้างๆเขายิ้มเล็กๆและคิดในใจว่า ไม่เป็นไรฉันยังมีหน้าที่ที่ต้องทำต่อไปฉันจะทำให้ดีที่สุดแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นหรือใส่ใจแต่ฉันก็จะไม่หยุดทำดี ความคิดนี้ทำให้ณภัทรรู้สึกเข้มแข็งขึ้นแม้ว่าความรักที่เขาโหยหาไม่ได้รับการตอบแทนแต่เขาก็เชื่อว่าการทำดีจะนำพาไปสู่ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่การได้รับความรักจากคนอื่นแต่คือการรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเขาได้ทำดีที่สุดแล้ว ฤดูเก็บเกี่ยวได้สิ้นสุดลงทุ่งนาเต็มไปด้วยข้าวที่เก็บเกี่ยวเรียบร้อย และวางเรียงรายในยุ้งข้าวทุกคนในหมู่บ้านมีเวลาพักผ่อนและเฉลิมฉลองความสำเร็จของฤดูการเก็บเกี่ยวที่เป็นผลจากการทำงานหนักตลอดทั้งปี แต่ในครอบครัวของณภัทรและธีรเดชการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้น ในเช้าวันหนึ่งแม่ลินเรียกณภัทรและธีรเดชมานั่งที่โต๊ะอาหารพร้อมกับพ่อคำ โดยที่เธอมีท่าทีจริงจังและเป็นกังวลลูกๆวันนี้แม่มีเรื่องสำคัญจะพูดคุยกับพวกเราเธอเริ่มต้นด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงจังณภัทรและธีรเดชมองหน้ากันด้วยความสงสัยธีรเดชพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้นมีอะไรครับแม่ แม่ลินลอบถอนหายใจและเริ่มพูดอย่างระมัดระวังแม่ และพ่อมีเรื่องสำคัญที่จะบอกให้ลูกๆรู้เกี่ยวกับอนาคตของพวกเรา พ่อคำพูดขึ้นบ้างเมื่อไม่กี่วันก่อนพ่อได้รับข่าวจากญาติคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่เขาบอกว่ามีโอกาสในการทำงานใหม่ที่อาจจะทำให้ครอบครัวของเรามีชีวิตที่ดีขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้เราต้องย้ายไปอยู่ที่นั่นณภัทรและธีรเดชต่างตกใจพ่อคำและแม่ลินได้เล่าให้ฟังว่าการย้ายไปเมืองใหญ่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับครอบครัวพวกเขาจะได้รับโอกาสในการทำงานที่มั่นคงและมีรายได้ที่ดีกว่าที่ทำงานในหมู่บ้านเล็กๆแต่การย้ายไปจะหมายถึงการต้องทิ้งชีวิตที่พวกเขาคุ้นเคยรวมถึงทุ่งนาและบ้านที่พวกเขาเติบโตขึ้นมา พ่อแม่คิดว่าการย้ายไปเมืองจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวของเราแม่ลินพูดแต่เราต้องการฟังความคิดเห็นจากลูกๆด้วยพวกเราต้องการให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมในการตัดสินใจครั้งนี้ณภัทรนิ่งเงียบอยู่สักพักเขารู้สึกเหมือนโลกของเขากำลังสั่นคลอนเขาได้เห็นความเหน็ดเหนื่อยของพ่อและแม่ตลอดปีที่ผ่านมา และรู้ดีว่าการย้ายไปเมืองใหญ่อาจจะเป็นโอกาสที่ดี แต่ในใจของเขายังรู้สึกถึงความยากลำบากในการทิ้งชีวิตที่คุ้นเคย พ่อแม่ครับผมเข้าใจว่าการย้ายไปเมืองอาจจะเป็นโอกาสที่ดีแต่ผมรู้สึกว่าการทิ้งชีวิตในหมู่บ้านที่เราคุ้นเคยและความรู้สึกที่เราได้มาทำงานหนักในทุ่งนามันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากณภัทรพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แม่ลินมองนภัสด้วยความสงสารนภัสแม่เข้าใจความรู้สึกของลูกเราอยากให้ลูกมีความสุขและสะดวกสบายแต่เราต้องตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวทั้งหมด ธีรเดชยังคงนั่งเงียบอยู่ข้างๆแต่ในใจเขาก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นกับความคิดที่จะได้ไปเมืองใหญ่ และมีชีวิตที่แตกต่างออกไปเขาพูดขึ้นหลังจากที่นภัสหยุดพูดแม่ครับผมคิดว่าการย้ายไปเมืองจะทำให้เรามีโอกาสใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายผมอยากลองดู แม่ลินพยักหน้าและหันไปพูดกับนภัสนภัสลูกคิดยังไงนภัสนิ่งคิดอยู่ชั่วครู่ผมเข้าใจความคิดของธีรเดชครับแต่ผมก็ยังรู้สึกสงสารทุ่งนา และชีวิตที่เราได้ทำงานหนักมาตลอดเขาหยุดพูดและหันไปมองพ่อคำพ่อแม่ครับผมจะสนับสนุนการตัดสินใจของครอบครัวแต่ผมขอให้เรามีเวลาพิจารณาและพูดคุยกันให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจ พ่อคำพยักหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังพวกเราจะใช้เวลาคิด และพูดคุยกันให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอย่างไรก็ตามการสนับสนุนและความคิดเห็นของทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หลังจากการพูดคุยที่จริงจังและเต็มไปด้วยความรู้สึกทุกคนในครอบครัวจึงได้ตัดสินใจว่าจะใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งในการพิจารณาความเป็นไปได้และการตัดสินใจครั้งนี้อย่างรอบคอบในระหว่างนั้นพวกเขาตัดสินใจที่จะมีเวลาคุณภาพร่วมกันพยายามสนุกสนานและสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนไป ช่วงสัปดาห์ถัดมาครอบครัวลินพาไปเยี่ยมสถานที่ที่พวกเขาชอบทำเช่นการเดินป่าไปยังน้ำตกที่สวยงามและการทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้านสถานที่เหล่านี้เต็มไปด้วยความทรงจำที่มีค่าและทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความรักและความผูกพันที่มีต่อกัน วันสุดท้ายของสัปดาห์มาเยือนทุกคนรู้สึกถึงความรัก และความผูกพันที่มีต่อบ้าน และชีวิตในหมู่บ้านแม้ว่าพวกเขาจะต้องตัดสินใจในการย้ายไปเมืองใหญ่แต่ความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันยังคงมีความสำคัญเสมอ ในที่สุดครอบครัวลินตัดสินใจย้ายไปเมืองใหญ่โดยที่พวกเขาตั้งใจจะรักษาความผูกพัน และความรักที่มีต่อกันไว้แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆแต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาจะทำมันร่วมกันและเติบโตไปพร้อมๆกันนภัสยังคงรู้สึกถึงความยากลำบากในการย้ายจากชีวิตที่เขาคุ้นเคยแต่เขาก็รับรู้ถึงความสำคัญของการสนับสนุนครอบครัวและความมุ่งมั่นในการทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อล่วงไปถึงเมืองใหญ่ครอบครัวลินเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความหวังและความพยายามพวกเขาได้พบกับโอกาสใหม่ๆ และสร้างความทรงจำใหม่ๆในชีวิตแม้จะมีความท้าทายและความไม่แน่นอนแต่ความรักและความผูกพันในครอบครัวยังคงเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ในที่สุดนภัสก็เริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ได้เขาเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง และยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อให้ครอบครัวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นธีรเดชก็สนุกกับการเรียนรู้ และการผจญภัยในเมืองใหญ่ขณะที่แม่ลินและพ่อคำได้พบกับความสำเร็จในการทำงานใหม่ และการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกันในครอบครัวลินทำให้พวกเขาผ่านพ้นความท้าทาย และเติบโตขึ้นในทุกๆวันทุกคนได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นสิ่งที่ยากแต่การมีความรัก และความผูกพันในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเผชิญกับชีวิต และการเดินหน้าต่อไป ด้วยความรักและการสนับสนุนที่มีต่อกันครอบครัวลินก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกับการสร้างอนาคตใหม่ ในเมืองใหญ่ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นที่ไม่เคยลดลง